สวัสดีค่ะ พบกับ channel คำสิง Family นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เราจะมาเขาดาว 3 ล้าน sub นะคะ ซึ่งตอนนี้ยอดนะคะ เดี๋ยวเบสจะแปะขึ้นมาให้แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 2999137 นะคะ นั่นก็คือเหลืออีกประมาณ860
27เหรอ 73
863 นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือมันเป็นการเขาน์ดาวน์ที่อาจจะไม่รู้ว่าจะได้เขาหรือเปล่า เพราะว่าเราจะไปทำงานนะคะ นั่นก็คือจะไปสัมภาษณ์ที่ Ari นะคะ Ari Magazine
3 ล้านนะโบ๊ทขอรองเท้าใหม่ 3,000 บาท
ทุกคนมันเพิ่งซื้อ
แต่ตัวไม่ท็อปนะ เพราะว่าโบ๊ทใส่ตัวท็อปแล้ว มันพื้นหญ้าสนามอ่ะ มันต้องใส่แบบ AG อ่ะคุณเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
ดี
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้าน Ari ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเขาดาวกัน
ลืม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ พบกับ channel คำสิง Family สวัสดีครับ
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Ari Magazine แล้วนะคะ พี่ๆคะ
ครับผม
คำสิง Family ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ3 ล้านยัง
ยังค่ะ เรามาเขาดาวพร้อมกันนะคะ เหลืออีกแค่ 600 คน 600 คน
แต่กว่าจะ
เนี่ยสัมภาษณ์เสร็จก็พอดี
คลิปออกน่าจะ3 ล้านนะ
ฮะ
ใช่ไหมกว่าคลิปจะออกไปก็น่าจะ3 ล้าน
ใช่ ก็คือคลิปออกหลังจาก 3 ล้านแล้ว
คือยังไงแบ่งมาที่ Ari ฟุตบอลให้ด้วยนะฮะ
ได้นะ
300,000ก็ยังดี
ได้ไปกดติดตามแล้วก็ดูสัมภาษณ์เราด้วยนะคะ อ่ะพี่เจเป็นตากล้องให้หน่อยวันนี้
มาเดี๋ยวพี่วันนี้พี่ถ่ายให้
เอาจริงเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอทำได้ปะได้ปะเฮ้ยโบ๊ทช่องเรามีตากล้องคนใหม่แล้ว
แต่เขาก็ไม่ให้ของฟรีแล้วหรอก เอ้ยเอ้ย
ใกล้ไปเหรอ
ไม่ไหวเลยว่าจะเอารองเท้าอะไรดี แม่ซื้อให้
โอ้โหนี่เลือกแล้วเหรออันไหนโปรโมทโปรโมทเร็ว tie-in tie-in เร็วได้รองเท้า
tie-in ก็
tie-in เร็ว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 
ก็ถ้าใครอยากมาซื้อรองเท้าดีๆสวยๆรุ่นใหม่และสัตว์และสุดนะครับ ก็ให้มาที่ร้าน Ari หรือว่าสั่งที่เว็บ ari.com arifootballshop.com แล้วก็พิมพ์นี่นะครับ เราไป Google นะครับ แล้วก็เขียนว่า Ari นะครับ แล้วเราก็กด go เลยครับ แล้วมันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูรองเท้าได้มากมายนะครับ
ท่าไหน
รองเท้าฟรี
เอ้ย
ช่องเขาจะ3 ล้านแล้ว
ครับ เดี๋ยวค่อยหันมาก็ได้หันกลับไป หนึ่งสองสาม
700,000 วิวอ่ะ
เฮ้ยต้องได้
ตรงนี้มันเป็นไงไม่รู้
รีวิวให้ทุกครั้ง
ตรงนี้
โค้ดออก
ได้ไหมอ่ะ
ได้นะ
เห็นแล้ว
โอเค
ถ่ายเป็นหลักฐานด้วยเอาไปคู่หนึ่งวันนี้ในเรื่องโอกาสน้องบาย
อยาก
รองเท้าเป็นลายจุดสวยๆเลยอ่ะแบบ
หัวกระดับเลย
หัวกระดับเลยสวยๆเลย
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณก่อนเลยก่อนนะ เอาไปคู่หนึ่งแถมให้
ทำไม
หน้าไหวขนาดนี้
หน้าตาไม่เห็นดีใจ
หน้าไหวขนาดนี้
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ต้องรีวิวด้วยเดี๋ยวรีวิวให้ด้วยนะรีวิวแบบ
ดีใจไหมได้คู่หนึ่งดีใจ
ดีใจอยู่แล้ว
ดีใจครับแต่ก็ตกใจ
มีเชือกรองเท้าด้วยเดี๋ยวแถมเชือกรองเท้าอีกคู่นึงเป็นลายใหม่สุดเลยของ Ari
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยอ่ะ เพลงผักบุ้งไฟแดงที่ชอบมากเลยนะ
ลอยฟ้า
อ๋อดูคนละเพลง
ไอ้บูทำดี
ต่อมัน no guard
ฮะ
no guard
อะไรนะ
มัน no guard
โอ้ย ยีทุกคน ยี ไอ้บวยทะลึ่งไอ้บวยปึกไอ้บวยลามกไอ้หืด
มาเป็นจุดเลย เจ็บไข่เลย
เหม็นว่ะ
ใช่ครับต้องทะลุไปแล้วก็ค่อยอ้อมมา
เดี๋ยวไม่ได้แป๊บเลยวันนี้
1 2 3
อันนี้ไม่ส่วนตัวเลยนะพี่สามี
1 hour later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Ari แล้วนะคะ นี่รองเท้าสตั๊ดนะคะ ที่โบ๊ทเขาจะ ที่พี่ซันให้โบ๊ทที่โบ๊ทขอเป็นรางวัล3 ล้าน sub นะคะ จากพี่ซัน Ari รอบนี้ได้ฟรีทุกคนไม่ต้องเอาน้อยออกแล้ว เฮ้ยอันนั้นสวยอ่ะ
นี่ต้องไปเอาแบบหุ้มข้อ อุ้ยรุ่นใหม่สวยว่ะ
สวยอะโบ๊ท
อันนี้ทำเนียมานะ
จริงเหรอ
นี่
เฮ้ย ของแฟนเรานี่นะ ตอนนี้ยอดขึ้นแล้วนะคะเป็น934 934ก็เหลือเท่าไหร่โบ๊ทคิดดิ
9 3 4
ลบ 1,000
9
3 4ลบ 1,000 76หรือเปล่า
ใจเย็นดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่667หรือเปล่า67
เท่าไหร่เท่าไหร่
67คน
ใช่ครับผม
934อะ
934
ลบ 1,000 67
34
66อ้าวไม่ก็คิดผิด ได้แล้ว
ต้องดูไซส์ครับไม่ดูมันไซส์ผมเก็บไซส์ให้ก่อน
เนมาปะเนี่ย
หอม
ดมทำไมวะ
2 8 ครึ่ง
นี่ของแฟนเบสนะคะ ดูสิ
ตอนนี้ก็คือ
ทิ่มตาไปเลยจ้า
ไม่มีเศษนะ สีขาวดำนี่ตัวนี้ก็คือ
ของเนมาแหละ สวยเชื่อเบส เพราะว่าเนมาคือแฟนเบส ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้
นี่ดอก
ใครๆก็รู้
ยังได้เลย
กูไม่สนใจอะ
รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยนี่ รุ่นนี้แหละ รุ่นนี้แหละ
แล้วตกลงจะเอาไหน
อันนี้
อีก 30 คนค่ะ 970 30 คน อีก 30 คน อีก 30 คน อีก 30 คน โบ๊ทไม่สนใจเลยโบ๊ท
ต้องเบสสวย
เรา ได้รองเท้าเนมาฉลอง3 ล้านเหมือนพี่ซันกับพี่เจมส์รู้ว่าหนูชอบว่าเขาเป็นแฟนหนูสิไม่ใช่หนูชอบเขาเป็นแฟนหนูแล้วพี่ก็ให้อันนี้เป็นรางวัล3 ล้าน sub ช่างคุ้มค่า นี่ทุกคนดูดูชัดๆเนมานะครับเนมา ให้จริงเหรอทำไมถึงอยากให้หนูอะ
สีเขียวไง
อ๋อเข้ากับกางเกง
ใช่
ให้ก็เอา
โบ๊ทสีอะไรซ้อม สีแดงปะ
เอาสีด
นี่คือเนี่ยลองซอฟ สีดำใช่ไหมแม่
พรุ่งนี้หนูรู้สึกว่าหนูจะได้4 ล้านแล้วพี่เจมส์ พี่เจมส์ใช่อะไรหนูอีกไหม
เร็วจังเลย
ล้อเล่นล้อเล่น หยอกหยอก ตอนนี้3 ล้านโบ3 ล้าน3 ล้านแล้ว
ำ3 ล้านแล้ว
3 ล้าน 3แล้ว ว้าว3 ล้าน 3 ล้าน
นี่ไง
เดี๋ยวเราไปเอารองเท้าวิ่งก่อนนะคะทุกคนฉลอง3 ล้านเอ้ย ไปจ้า นี่ Ari Running นะคะ นี่นะคะทุกคน ว้าว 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 ขอบคุณพี่เจมส์นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณพี่ซันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปพี่ซันมาปรึ้ง นะคะโบ๊ทขอบคุณพี่เจมส์ยัง
ครับ
เขาอยู่นู่น
แล้วของรูปของพี่ซันพี่ซันพี่เบสบอกว่า จะขึ้นรูปมาให้
จะขึ้นรูปพี่ซันตรงนี้โบ๊ทขอบคุณ
ตรงนี้
ตรงนี้ขอบคุณเออขอบคุณ โอเค ได้แล้วครบ3 ล้าน ต่อไปเราก็จะทำการโพสต์นะคะ แล้วก็มาดูว่าแฟนคลับจะคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างตื่นเต้น
ว่าเราได้
รับมอบรับมอบ โอเค ไป
ของมาลัยของมาลัยไว้ ของมาลัย
เรียบร้อย ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ 3 ล้าน Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Ari ด้วยนะคะ ก็คือบังเอิญจริงๆนะทุกคนวันนี้คือแบบบังเอิญมากคือเรามีงานที่ Ari แล้วพอดีว่าครบ 3 ล้าน แล้วก็ได้รองเท้ามาคนละคู่นะคะ ขอบคุณพี่ซันด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Ari Magazine นะคะ ทุกคนก็ไปดูบทสัมภาษณ์ของเบสกับโบ๊ทได้นะ แล้วก็ขอบคุณ 3 ล้าน sub โบ๊ทขอบคุณ 3 ล้าน sub แล้ว ขอบคุณ 3 ล้าน
ขอบคุณครับ
ยูทูบเบอร์กินข้าวในรถขอบคุณ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่มาติดตามโบ๊ท
ถ้าไม่มีทุกคนใช่ไหม
แล้วก็ขอบคุณสำหรับ3 ล้านจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องมุ่งหน้า4 ล้านนะครับ
นะ
แล้วก็ขอยอดวิว1 ล้านทุกคลิปนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณสวยๆหน่อยพูขอบคุณสวยๆไอทีมันเบอร์มันเบอร์มันเบอร์อีกทีทีเอาอีกทีไม่ชัดเลยไม่ชัดเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอย
เดี๋ยวเรื่อง 3 ล้าน sub เนี่ยเราจะมาแจกของอะไรเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีกว่าเนาะเพราะว่า เรายังนึกไม่ออกนะคะ ตอนนี้ว่าเราจะแจกของอะไรเดี๋ยวเรารอทำคลิปดีกว่าว่าเราจะแจกอะไรตามธรรมเนียมของช่องเราค่ะขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจทุกคน คือไม่เคยมีครั้งไหนที่แบบเขาดาวแบบอยู่ในสตูอยู่ในห้องแบบช่องอื่นๆเขาเลย ไม่ว่าจะปีที่แล้วหรือปีนี้เราก็ออกไปข้างนอกตลอดมีงานตลอด เพราะฉะนั้น
ปีที่แล้วเขาดาวอยู่ที่รถปีนี้ก็เขาดาวอยู่ที่รถ
เออนะคะ ก็ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยว่างเลยนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแจกของให้ทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย